สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับนะในเดือนเมษายนนี้นะทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับเอาแวะเวียนมารับฟังรับชมกันนะครับแหมกล้องเกิ้งนี่กระเด็นเลยทีเดียวเชียวอ่ะอย่ารอช้านะครับเรื่องแรกเขาพูดถึงอะไรนะครับเขาบอกว่าในเดือนนี้ชาวราศีพิจิกเนี่ยถ้าคิดจะมุ่งมั่นทำอะไรแล้วเนี่ยตั้งใจนะครับเห็นไหมเป็นรูปเด็กนี่กำลังเดินจะเขวเนี่ยอ้าวแหมสิ่งบันเทิงเริงรมนี่นาชักจูงชีวิตเราไปซะอย่างนั้นนะครับนะดังนั้นเราต้องเลือกอะไรที่ว่ามันเกี่ยวกับความมีประโยชน์เกี่ยวกับครอบครัวนะครับนะ ชัดเจนอันนี้นะครับนะ ถัดไปนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ ชาวพิจิกเนี่ยต้องบอกงี้ก่อนนะว่าไพ่ใบนี้อาจจะไม่ได้แปลว่าแหมช้ำรัก sad so so sad อย่างเดียวนะครับก็พูดถึงบางทีเราคาดหวังอะไรแล้วเนี่ยเราอาจจะรู้สึกโหเฮ้ย แหมมันไม่ได้ดั่งใจหวังเลยว่ะนะหรืออยู่ในบรรยากาศเนี่ยที่แบบอึมครึมมาคุมาคุนะไพ่ที่มีผู้หญิงใส่ เสื้อสีม่วงเนี่ยแล้ว6-7เนี่ยนะตามภาษาเขาเรียกว่าอยู่กันแบบหวานอมขมกลืนบรรยากาศแบบหวานหวานอมอมขมขมกลืนกลืนแบบโอ้เฮ้ยมันยังไงวะเนี่ยนะสุดท้ายท้ายสุดนะครับนะเราอาจจะไปขัดอกขัดใจใครนะ งัดข้อกับใครเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ในภาวะที่แบบหวานอมขมกลืนอย่างที่ได้กล่าวไว้เมื่อกี้แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะชาวพิจิกก็เก็บไว้เป็นข้อมูลแล้วกันนะอย่าไปซีเรียสอะไรมันมากมายนะครับก็ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆแล้วกันนะครับในชีวิตนะครับ